พี่ชาย พอเถอะ ฉันขอร้อง หยุดเถอะพี่ชาย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ไม่พับ ฉันไม่หยุดเด็ดขาด เจ้าพวกมนุษย์พวกนั้น มันแข็งแกร่ง ฉันจำเป็นต้องฆ่าพวกนายทั้งหมด แค่เราแสดง แต่ถ้าแค่เราแสดงความเมตตาให้เขาเห็น พวกเราก็อาจจะหุบปาก พับ ก็ได้ ถ้าหากนี่เป็นความสุขนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฉัน รู้เห็นว่านายมีความสุข เพราะพบฉัน ไม่เป็นไรแซน มันโอเค ถ้านายมีความสุข ฉันก็ดีใจนะพี่ชาย พับ ตอนนี้คุณเลเวลเพิ่มขึ้นแล้ว <laughs> คนภาคจะใส่มุกหน่อยสิ จัดไปเพื่อน <laughs> แม่งร้านข้าวแกงแถวบ้านกูปิดอีกแล้ว ทำไมกัน ทำไมร้านเขาข้าวแกงแถวบ้านกูปิดบ่อยจังเลย พักหลังมานี้เขาไม่เปิดเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี